ได้ข่าวว่าจะมีลูกอีก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วปิดแล้วปิดแล้วหรือยังไง
ปิดแล้วค่ะปิดแน่นอน
อ้าวชอบมาอยากมีน้องอ่ะ
ต้องบอกว่าต้องขอบคุณคุณน้ำหวานที่มีลูกให้ผมทั้ง3คนแล้วก็รวมถึงลูกชายคนนี้ด้วยก็
ใช่พี่ต้าเสียสละ
เดี๋ยวพี่ไปเอง
ดูแล้วคุณหมอบอกไม่สามารถมีได้แล้วน่าจะครั้งหน้าน่าจะหนักกว่าเดิม
อ๋อแม้ว่าถ้ามีคนอาจจะมีความเสี่ยง
เสี่ยงค่ะต่อการตกเลือดอีกค่ะ
ได้ข่าวว่าจะมีลูกอีก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วปิดแล้วปิดแล้วหรือยังไง
ปิดแล้วค่ะปิดแน่นอน
อ้าวชอบมาอยากมีน้องอ่ะ
ปิดเลยค่ะปิดเลยค่ะไม่มีทางเปิดอีกแล้ว คุยกับตัวเองเรียบร้อยแล้ว
พี่ต้าว่าไงครับพี่
ก็ ผมก็รู้สึกว่า
ปิดเถอะ
เรามีลูกชายก็ได้สมหวังอย่างที่ตั้งใจครับแล้วก็คิดว่าน้องไมกี้เป็นลูกชายคนสุดท้องก็ดีแล้วก็ต้อง บอกว่าต้องขอบคุณคุณน้ำหวานที่มีลูกให้ผมทั้ง3คนแล้วก็รวมถึงลูกชายคนนี้ด้วยก็ขอบคุณมากครับ
น้องก็มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะไลฟ์ไป3วันขายหมดเลยตอนนี้คือ ผมมีครับ ตอนแรกตั้งใจจะมีคนเดียวค่ะแล้วก็โผล่มาน้องมาโก้มาครั้งที่แล้วตอนน้องมาโก้ก็บอกพี่ๆทุกคนว่าไม่มีอีกแล้ว ก็มาอีกคนนึง
มาอีกคนหนึ่ง
แต่อันนี้ปิดจริงๆแล้วค่ะ ใช่ค่ะต้องมีคุณหมอดูแลแต่ว่าพี่ต้ายังไม่สะดวกไป แต่ก็เดี๋ยวคงจะไปในเร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อก็คือพี่ต้าเสียสละ
ใช่พี่ต้าเสียสละ
เดี๋ยวพี่ไปเอง
คือต้องบอกว่าน้ำหวานตอนมีน้องไมกี้เนี่ยน้ำหวานตกเลือดคือน้ำหวานฉายแสงเหมือนไม่ให้มีลูกแล้ว
อืม
คราวนี้ให้แผลสนิทพอครั้งนี้น้ำหวานฉายอีกรอบนึงแล้วคุณหมอบอกไม่สามารถมีได้แล้วน่าจะครั้งหน้าน่าจะหนักกว่าเดิม
อืม
คือตกเลือดก็ตอนนั้นก็เข้าโรงพยาบาลค่ะคุณหมอก็ดูแลให้เป็นอย่างดีตอนนี้ก็เหมือนคนปกติแล้วแต่แค่ถ้าเราผ่าอีกค่ะรอยเย็บมันจะเย็บไม่ได้แผลก็จะปิดก็อาจจะตกเลือดอีกก็เลยคุณหมออันตราย
อ๋อแสดงว่าถ้ามีคนอาจจะมีความเสี่ยง
เสี่ยงค่ะต่อการตกเลือดอีกค่ะ
อืม
เรียกว่าโดยที่เราเองไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับตอนนี้ก็มี แฟนคลับของลาบูกี้แล้วก็
เป็นน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันลาบูกี้กับพี่ปายปายอ่ะโพสกัน
พี่ปายปายนะครับ <laughs> ก็ได้น้องปายมาช่วยดันลาบูกี้
ทำให้ผมมีชื่อเสียงครับ
<laughs> ได้ด้วยนะก็ต้องลาบูกี้ก็ เข้าไปอยู่ในใจของพี่ๆแฟนคลับทุกคนเรียบร้อยแล้วเราก็ ดีใจครับที่ มีแฟนๆทุกคนพี่ๆน้องๆเอ็นดูไมกี้ของเรา
อืมอย่าง
บูกินเนื่องจากเป็นลูกคนที่3มาเลี้ยงง่ายมากค่ะถึงเวลาก็เข้าเต้าตอนนี้เริ่มกินข้าวแล้วเขาก็กินเยอะให้ขนมก็จะไม่ร้องค่ะตามพี่ๆทางโซเชียลช่วยกันเลี้ยงทุกคนนะน้องหิวแล้วน้องหิวป้อนอะไรคือทุกคนจะช่วยกันดูแล เลี้ยงง่ายมาก
ช่วยเลี้ยงยังไงบ้างครับ
พี่สาวอ่ะจะแกล้งน้องมากกว่า แต่ตอนนี้น้องก็เริ่มแกล้งคืนได้แล้ว
ครับ
อืม
จะมีพี่กบอ่ะพี่กบเดี๋ยวก็จะรักน้องเดี๋ยวก็จะหยุมกันกับน้อง
อ่า
ตอนนี้10 เดือนค่ะ
สมใจ
เนี่ยอีกนิดนึงก็จะให้นมข้างหลังได้แล้ว <laughs> เหนื่อยมาก